อัปเดตแปลงหินกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มปล่อยลูกแล้วนะครับ มีแต่งลูกทิ้งบ้างแล้วนะครับ จะปล่อยเป็นบางต้นนะครับก็ไล่เด็ดลูกทิ้งละ เนี่ยแปลงหินแปลงล่าสุดครับ อันนี้จะเห็นละดอก ถ้าเป็นดอกเนี่ยนะครับ ผมก็จะไว้ละนะครับ เริ่มไว้ดอกละ เห็นไหมครับ อัปเดตล่าสุดนะครับแปลงหิน ให้ดูทีละต้นละต้นละต้น ไม่มีผลนะครับ หินล้วนๆนะครับ อยู่ในถุง มาดู การทอดยอด นะครับก็จะมีการเริ่มแต่งละนะครับ เนี่ยอย่างดอกนี้นะครับเห็นไหม เด็ดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ เด็ดเอาขั้วมันไว้เด็ดแต่ลูกออกมันจะได้ไม่รัดใหม่นะครับ นะให้เหลือไว้แต่ลูกที่สมบูรณ์ ครับอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่โตเด็ดทิ้งเลย นะครับ เห็นไหม นะครับผมไล่แต่งไปรอบนึง นี่ ให้ดูว่าเป็นแปลงหินล้วนนะครับ มันก็จะ หนักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลูก เอาลงดินเลยเนี่ยยังไงแปลงนี้ก็ไม่รอดนะครับ นะแต่ถ้าใส่อยู่ในถุงเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็เจริญงอกงามดีเห็นไหมครับ นะ มีบางลูกเลยเห็นไหมที่ผมเอาไว้นะครับ มันไม่ได้ตั้งใจเอาไว้หรอกแต่มัน มองมันไม่ทันไงพอดีมันโตแล้ว เราก็เลยก็ต้องปล่อยมันนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้ เด็ดทิ้งเลยนี่เราเสียดายนะครับ เพราะเดี๋ยวมัน รัดอยู่เรื่อยๆนะครับพันนี้นะครับซากุระ นะครับ เนี่ยอันนี้มีสองดอกเห็นปะ นะผมก็จะเด็ดดอกนี้ทิ้งเนี่ยดอกนี้มันจะเขียวเข้มเลย แล้วมันก็จะป้อมๆแบบไม่โต เด็ดทิ้งไปไว้ลูกนี้นะครับ เห็นไหม ครับ มันจะเป็นหินล้วนๆเลยนะให้ดูนะครับ นะซึ่งว่าปลูกลงดินเนี่ยถ้าเอาลงดินเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับ ลูกนี้ผมไว้นะครับเห็นไหมครับ ลูกนี้ เห็นไหมครับ นะ มันเริ่มไว้แล้วนะครับ บางทีเราเดินดูไหนมันหลง แบบที่มองไม่เห็นเนี่ยนะครับ อย่างลูกนี้เนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมไว้นะครับลูกนี้เนี่ย ขนจะเยอะเห็นไหม ขนจะเยอะแล้วทรงจะยาวมันได้ นะครับเราก็ไว้ นะครับ อันนี้นี่คือเด็ดไม่ทันลูกนี้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยมันไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเอา แขนงอื่นเถาอื่นต้นอื่นต้นนี้อย่างนี้อยู่ในถุงเดียวกันเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหม ครับก็เริ่มไว้ลูกแล้วนะครับ นู่นแหละยาวไปนู่นแหละมีแต่หินล้วนๆนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ4 นาที นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลง YouTube นะครับ